สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แซนดี้พาดูนะคะ วันนี้ ลุงได้ขึ้นมาไลฟ์นะคะ ก็ไม่ได้ขึ้นมาตอบโต้อะไรของมันกับไอ โรจนะจันไรนะคะ แต่แซนเห็นว่า มันคือการแสดงให้เห็นถึงคนสองคนที่ใคร มากกว่าที่จะเป็นผู้ละอายใจนะคะ ในคำพูดของไอโรจนะจันไรมันพูดถึงการกระทำของลุงอย่างโน้นอย่างนี้นะคะแต่ลุงออกมาพูดการพูดของลุงนะเราแบ่งเราสามารถแยกออกได้ว่าหลักการนะคืออ่าบ่งบอกถึงจิตใจและความคิดของคนคนนั้นนะคะแซนเลยอยาก อพอได้ฟังแซนเลยอยากให้ไอ โรจนะจันไรเนี่ยมันมันได้คิดบ้างถ้ามันฟังออกและเข้าใจเหมือนอย่างที่แซนเข้าใจนั่นคือเราจะอายขึ้นมาทันทีว่าตัวเรากำลังเป็นอะไรอยู่ตัวเราทำตัว แย่ไหมมาฟัง
สุดท้ายก็วงเวียนกระจอกในการขอทานนั่นเอง ขอทานไม่ได้นานหรอก คุณขอทานไม่ได้นานหรอก คุณหลอกเขาไม่ได้นานหรอกถึงแม้คุณจะหลอกเขาได้หนึ่งร้อยครั้ง เขาอาจจะตื่นขึ้นจากความโง่ในครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่ง ไอ้จำเลยออกมาด่า เพราะรูปหล่อคนหนึ่ง เอ่อเสียหาย ด่าว่าทำตัวไม่เหมาะสมเหมาะสมนั่นนี่นู่น นะครับแสดงว่ามึงเองไม่เคยส่องกระจกดูสารรูป ความสะทุนของนิสัยมึงหรือหน้าตาไอ้ข้อศอกหมามึงเลย มึงต้องการแค่นี้แหละ พอมึงได้บ้างแล้วได้ขอทานเสร็จกระตังก็บ้างแล้วมึงก็สบายใจ วันไหนมึงไม่ได้ขอทานมึงขั้นเนื้อขั้นตัว มึงจะขั้นเนื้อขั้นตัวแล้วมึงจะไม่มีความสุขนอนไม่ค่อยหลับสี่สิบดีกรีกินเข้าไป นี่ นะ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นแล้ว ผมไม่จำเป็นต้องพูดว่าใครโกหกตอแหล จำเลย เปิดร้านกาแฟกาแฟก๋วยเตี๋ยวบ้าบอคอแตกเมกะโปรเจกต์ แต่คุณเชื่อผมไหม จะไม่มีร้านไหนเลยที่เป็นเงินของมัน และคุณเห็นสุนัขรับใช้ไหมครับไปจองแต่ละห้องละทำตัวเป็นพนักงานแต่ละแผนกละ ฉันอยู่แผนกขายกาแฟ ฉันอยู่แผนกขายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฉันอยู่แผนกขายอาหาร ไปดูได้เลยครับ จะเริ่มการประมูลสัมปทานว่าใครจะอยู่ตรงไหนต้องแต่ และวัตถุต่างๆที่จะเกิดขึ้นตรงนั้นจะเกิดจากการขอล้วนๆเพราะฉะนั้นมึงใช้คำว่า ขอทานแลนด์ กะลาแลนด์อะไรอย่างเงี้ยมึงตั้งชื่อให้มันเท่ๆกะลาแลนด์ ขอทานแลนด์ นะครับอะไรก็ได้ที่มันมันสื่อให้เห็นว่าใครเข้ามาในนี้มึงต้องเตรียมเศษสตางค์เข้าไปด้วย เพราะมันจะมีตู้บริจาคให้มึงหยอดทุก ทุกระยะห้าสิบเมตร นี่ นี่คือสิ่งที่ผมเห็นและสิ่งที่ผมกำลังประเมิน นะครับสิ่งที่ผมกำลังประเมินอยู่ นะครับผุดผุดร้านค้าออกมา แต่เงินคนอื่น ผุดร้านค้าออกมาเงินคนอื่นไม่พอ YouTube ช่องไหนอยากได้อะไรบอกแต่ต้องจ่ายและต้องเป็นแรงงานให้เขา สุดๆจริงๆครับ สุดมากๆไอ้คนคนนี้ไอ้จำเลยสองผัวเมียนี่สุดจริงๆนะครับ ร้ายกาจมากนะครับไอ้ทำไมพวกเขาเหล่านั้นจึง ยินยอมเสียสละทรัพย์ส่วนตัวไปมอบให้กับขอทานเหล่านั้น คือเดี๋ยวนี้ ขอทานเหล่านั้นเนี่ยเขาไม่ประกอบอาชีพอะไรแล้วนะครับอาชีพหลักคือเป็นยูทูบเบอร์ นะครับ โอ้ยใครอยากจะเป็นมึง กูไม่อยากเป็นผู้มีบารมีแบบนี้ นะมีใครอยากจะโง่มั้งครับไปเป็นมันนะไปเป็นจำเลยอ่ะ มีบารมีสองแปดแปดใครเอามั้งครับ คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทำไมถึงยอมมอบเงินจากน้ำพักน้ำแรงของเราให้กับขอทานแบบนี้ ซึ่งมันไม่ใช่ขอทานจริงๆมันเป็นขอทานออนไลน์คือมันไม่ได้ยากจนจริงๆมันรวยกว่าเราอีก มันอาศัยความเชื่ออาศัยความสงสารในการขอทานเงินคนอื่นกินแล้วมันก็รู้สึกมีความสุข มันมีความสุขกับการได้ขอทาน ซึ่งผมก็ไม่รู้จะตอบกับทุกท่านยังไงว่าเราจะกำจัดมันได้เมื่อไหร่เราจะร้องตรวจสอบไปถึงแค่ไหนคดีจะมีการพิพากษาเมื่อไหร่ต้องเป็นไปตามกฎแห่งกรรม
มึงบอกมันเป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นแล้ว เห็นอะไรฮะพวกกูไม่เคยเห็นอะไรเลย เอฟ ซี พอตอ พวกเราเห็นมีแต่ลุง อยู่ในที่ของเขา นะทำงานของเขา ไม่ไปได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับใครกับพวกมึงเลยฮะตอแหลคือพวกมึงนะ ตรงนั้นจะเป็นอะไรไม่ใช่เรื่องของมึงนะมึงไปทำหน้าที่ของมึงไปทำหน้าที่สามีทำหน้าที่พ่อทำหน้าที่การงานของมึงนะมึงเป็นทนายมึงก็ไปทำงานทนายของมึงมายุ่งเรื่องจำเลยทำไมฮะยุ่งพูดจาให้ร้ายใส่ความนะมึงจะไปไกลๆเลยไปไปหากินไกลๆไปหากินที่อื่นมึงอย่ามายุ่งกับไอ้จำเลยที่มึงพูดนักพูดหนามึงแซะนักแซะหนามึงไปไกลๆบาทาเลย ให้เขาเห็นเห็นลุงเป็นอย่างโน้นอย่างนี้แต่ที่พวกเราเห็นคือเห็นตัวมึงต่างหากตากกลับตรงกันข้ามสิ่งที่มึงพูดใส่ร้ายลุงอ่ะคือตัวมึงนั่นแหละนะตอแหลก็คือพวกมึงเพราะมึงพูดไม่มีความจริงสักคำนะมึงบอกลุงกินสี่สิบดอกกอแอลกอฮอล์ฮะสี่สิบดีกรีมึงนั่นแหละกินสี่สิบดีกรีเห็นไหมที่มึงพูดให้เขาอ่ะมันเข้าตัวมึงหมดเลยมันเป็นสิ่งที่มึงประพฤติอยู่นะสี่สิบดีกรีลุงไม่เคยกินมึงนั่นแหละกินไอ้คออาวอยอ มึงเห็นอะไรแล้วมึงไปประเมินมันมันหนักส่วนไหนอะไรของมึงนะจึงต้องไปประเมินอะไอ้คออาวอยอฮะร้านค้ายูทูบเบอร์เขาสร้างเองนะเขาออกเงินสร้างเอง แค่ที่เช่าที่เมเดให้เช่าฮะ ไปเป็นคออาวอยอเลยไปฮะไปจับดูหัวร้านมึงอ่ะมันมีเขาขึ้นมาไหมอ่ะฮะอาจจะมีเขาขึ้นมาแล้วนะฮะ มึงรู้จริงหรือมึงอ่ะใส่ร้ายคนอื่นเขาแม้แต่ร้านมึงเห็นอยู่เต็มตาว่าเขาออกเงินสร้างเองเขาเลือกเอง คออาวอดีจริงๆเลย พูดใส่ร้ายลุงนะ บอกสุดจริงๆเลยมึงนะร้ายกาจจริงๆเลยมึงนะ ถามจริงๆทำไมเขาถึงร้ายกาจเขาไปร้ายกาจตรงไหนกูขอถามทีเถอะฮะเขาไปทำอะไรให้มึงนักหนาฮะถึงมึงถึงได้จงเกลียดจงชังเขาอะ เขาไป ทำให้พ่อมึงม้วยไหม นะทำให้มอสระแอไม่เอกม้วยไหมฮะเขาไปอ่า คอไม่เอกสระอาโคตะละมึงไหมฮะไอโลจนะจันไรฮะนั่นน่ะสิฮะมึงไปคิดสิว่าทำไมผู้ใหญ่ใจดีฮะเขาถึงได้มีน้ำใจให้ลุงนะ เห็นใจลุงนะ เขามองถึงเห็นความเป็นคนของคุณลุงนะนะ ไม่เหมือนพวกมึงนะ ไม่มีแม้แต่ความเป็นคนที่จะเห็นอกเห็นใจคนอื่น ออกจากปากมาทีละนิดแล้วนะ เอฟ ซี วัตถุกินหญ้าของมึงนะฟังไว้ดีๆนะมันเริ่มออกปากมาทีละนิดนะเรื่องที่มันจะไปแจ้งโน่นแจ้งนี่นะนะว่าลุงอย่างโน้นอย่างนี้ใช่ไหมจะเอาผิดเขาให้ได้ใช่ไหมมึงเจออะไรไหมล่ะแหมพอทำอะไรไม่สำเร็จไม่โยไม่ลงโทษตัวเองว่าเป็นคนไม่เก่งทำไม่มีความสามารถแต่บอกว่าเอ่อต้องรอเวรกรรมนะโธ่เอ้ยไอ้สมเกิบไอ้โรจนะจันไร วันนี้มึงออกปากมาแล้วเหรอ ว่าต้องรอเวรกรรมเหรอไอโคอาวอยอ